รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย ประกันชั้นหนึ่งทิปอัปทูมาจากทิปพยาประกันภยัยทิปอัปทูมาโทรหนึ่งเจ็ดสามหกยาสีฟันสมุนไพรดับเบิลคู่คิดค้นจากต้นตำรับสมุนไพรธรรมชาติที่เป็นเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะคุณค่าดีๆที่เราอยากส่งต่ปอปอมปอมปมป ฮ่สวัสดีท่านทั้งหลายข้าคือเจ้าสัวอาเฮียอาตีจามยุทธเข้มข้าเป็นคนจีนที่หล่อที่สุดในจังหวัดกระบี่และวันนี้ข้าได้ปาล็อตใหญ่โอ้หเพราะว่าปาล็เป็นพืชเศรษฐกิจหลักของจังหวัดกระบี่วันนี้ข้าจะต้องรวยอย่างแน่นอนอ ปาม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 ข้าจะรู้อย่างแน่แ EX ท้เพราะว่าข้าได้ปามมาเยอะแยะเลยหยุดนี่คือการปนซองปามมาเดี๋ยวนี้เฮ้ยเองเป็นใครวะข้าจนทำแหไรรู้จักว่าเฮ้ยเขาไม่ให้เอามาเดี๋ยวนี้เสียดีหรือสียด้วยน้ำตาเฮ้ยถ้าเกิดอย่างนั้นต้องขามศพข้าไปก่อนละวาย hey เป็นอะไรมาข้าโดนไอ้จรหำแหลมันทำลายแล้วมันก็เอาปลาของข้าไปหมดเลยเ <c oughs> ต้นยังอยู่ไม่ใช่เหรอมันอยู่แต่ต้นมันก็ไม่มีประโยชน์ปลาเนี่ยมีมูลค่าตั้งแต่รากลำต้นลูกก้านใบของมันแล้วก็สุดท้ายก็คือทางตอนเนี้ ตอนนี้ทางปาล์มมีมูล,ลค่าสูงนะผมจะบอกให้นะรากเอาจากสารได้ต้นก็พาแปรูปเป็นกล่องฟูมที่ใส่อาหารได้ใบก็ไปอาหารแพะได้แล้วก็ก้านทำไม้กวาดและตอนนี้ที่มาสารที่เราคือทางของมันทางปาล์มใช่เนี่ยเราทาชิ้นตัวเนี้ยจากสารเห็นไหมโอ<ฮ>้เป็นชลลอมแล้วก็เราทําได้เยอะมากกว่านี้โอ้โหแสดงว่าปาล์มเนี่ยสามารถสร้างเลยได้ได้ทั้งต้นเลยใช่ไหมท่านถูกต้อง จะกลับมารวยเหมือนเดิมได้หรือเปล่าท่านชัดเจนเลยียนขอไว้วานท่านค่วยเป็นอาจารย์สอนข้าทำงานจากปานด้วยเถิดได้เลยครับได้ได้ได้เดีด๋ยวไปดูโอเคข้าไปทางนั้นก็ได้ มาแล้วเอาไปทำไงต่ออาจารย์เอาไปต้มเพื่อเอาแป้งแป้งออกออกจากในเนื้อของมันนะเพราะว่าทุกอย่างมันจะเป็นแป้งใล้ใกล้ไม่ใยนึไหมมันมีแป้งมีแป้งอยู่หนแ0นาทีก็ออกมาเป็นแบบนี้ครับอาจารย์เพราะตอนนี้ความฝาดของในในเนื้อของความเนี่ยจะออกไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นการที่เชื้อราตัวมอด ้ท่านให้วิชาค่าขนาดนี้ข้าขอคารวะท่านปรมาจารย์กรับล่เห็นไหมล่ะว่าต้นปาล์มไม่ได้มีดีแค่ผลสามารถใช้ได้ทั้งต้นแล้วชาวบ้าน ก็มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นแฮงๆรวยๆกมีไร่เทียมทานเฮ้ยมันยังไม่ตายเฮ้ยอะไรวะ <Hey, S 2> อะไรวะ <Hey, S 2> <ๆ>อะไรวะข้าไม่กลัวพวกเองหรอกเฮ้ยข้าไม่กลัวหรอกเฮ้ข้าไม่กลัวหรอก